แสงจันทร์โวปดีวนจากหนองบัวลำพู และนักชกทางด้านมุมน้ำเงิน เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานี บิวตี้แก่นนรสิงห์มวยไทย
ศาลาการประเรียนนะครับ แล้วก็กุฏิ วันนี้ก็ได้รับ เกียรติจากทาง คณะผ้าป่านะครับจากจังหวัดระยองชลบุรีจันทบุรีที่มาร่วมทอดผ้าป่าพร้อมกับ ชาวบ้านกุตเทียนของพวกเรา
เรียนเชิญนะครับ ท่านสรัญญาสุวรรณพงศ์ครับ ต่อเลยนะครับ ท่านสรัญญาสุวรรณภูมินะครับ รองท่านกิติภูมินะท่านรองกิติภูมิเชิญครับสรัญญาสุวรรณพงศ์ต่อเลยนะครับ
ต่อจากคู่ เพชรแสงจันทร์กับบิวตี้จะเป็นเพชรบึงการกับนินสยามไปกับที่ สี่พัน บาท ก็สายน้ำดอยพยัคฆ์ภูหลวงกับนนทชัยสิทธิพนังเชิงนะครับ แจ้งให้ล่วงหน้า สามสี่ คู่แฟนมวยต้องหัวหน้าค่ายต้องจัดการเรื่องขึ้นเวทีให้ทันท่วงทีนะครับ พอทำตามใบรายการตามผังรายการเขาแจ้งมาอย่างนี้ สูตรสำเร็จไทยคอยยิมให้เตรียมไว้เลยนะครับ มา คู่พิธีเปิด แดงนี่เพชรแสงจันทร์ น้ำเงินนี่บิวตี้ ปีเราใจจริงๆมาสาวแหล่บ้านนา ของอาจารย์ บ๊อบบี้ ปีสดครับ เพชรแสงจันทร์เนี่ยกระซวกมวยของในเครืออยุทธชัยนี่สริโอซิโรราบมา วันนี้เจอหน่อยกับบิวตี้ ค่ายดีมีมาตรฐาน สรีระร่างกายได้เปรียบนิดๆถึงจะไม่มีต้นทุนในการผลิตแต่ก็สู้ถึงดีกาครับ เพชรแสงจันทร์ขยับเข้าหาแกร่งทั่วร่างเล็กดีรถโตครับ ของทีมงานวอมณีวัน บิวตี้นี่ยังวนทางขวาอยู่ โยนขึ้นได้แข้งซ้าย เพชรแสงจันทร์นี่ไม่กลัวนะคู่ต่อไปไปกลับที่ สี่พัน บาทวางทุนวางเดิมพันเรียบร้อยแล้ว ได้เล่นแน่เพชรฟูจิคู่ต่อสู้บอกว่าสบาย หนึ่งหมื่น บาทที่สบายขอให้มีมา ทีมงานของ สุดสำเร็จบอกว่า มีมาเพิ่มอีกไหม หมดยกแรกแซ่จ้องนะสิทธิพนันเชิง แล้วก็จะไปที่ สายน้ำดอยกับนนทชัยรินเวล กับสุดสำเร็จไทยครัวยิมทั้งเพชรฟูจิมาวางแล้วที่หนึ่งหมื่นสุดสำเร็จบอกว่าไม่มีปัญหาครับจัดให้ แต่ยังไงก็ถ้าอย่างมวยคู่พิธีเปิดเป็นมวยหญิงแกร่งดี ทีมของศรีสันวอมณีวันครับไฟแดงนี่เพชรแสงจันทร์นี่อาวุธหนักได้เลย คู่นี้ให้ยกนะ ยกสองแล้วลูก ยกแรกไม่ทักทายเลย ยี่ห้อของสิงห์จอมโมบรรยายเนี่ยมวยภูธรยกสองต้องออกอาวุธลูกทักทายเลยครับ ยกสองยกสองแต่สองยกสองนะเอาสิ อาวุธต้องมาอาวุธต้องมาอย่าจ้องนานอย่าเต้นเยอะไม่ค่อยชอบ ทักทายอาวุธหน่อย ทักทายทักทายทักทายบิวตี้เพชรแสงจันทร์ขยับก็หาเอาสิเออ ทักทายด้วยแข้งแล้วทั้งบิวตี้ เพชรแสงจันทร์ บิวตี้แข้งซ้าย เพชรแสงจันทร์ขยับเข้าหาพับนอก เพชรแสงจันทร์ ทำมุมให้แคบลงโดนบิวตี้ทักทายด้วยแข้งซ้าย อ้าววืดไปอีกแล้วหัวใจต้องมาครับ เพชรแสงจันทร์ขยับเข้าหา บิวตี้ยังแซ่จ้องอยู่ ยกนี้ยก สองนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นคู่ให้ทราบนะครับ เป็นคู่ที่ห้าและต่อไปด้วยคู่เพชรภูเงินสรจรินต่อเนื่องแฟน เพชรแสงจันทร์นี่ ขยับเข้าหาแต่บิวตี้จ้องนานครับ จ้องนานต้องสู้ต้องเอา อย่าขี้เหนียวอาวุธใส่ได้ใส่ไป ตอนนี้เพชรฟูกิมาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแล้วนะครับ แจ้งไปยังที่พันบาทแล้ว ขอให้สู่สำเร็จ รับทราบไป ว่ายังไงบิวตี้ กลัวพี่เพชรแสงจันทร์เหรอ ยาวกว่าเขาแข้งมา มาทีบทีบ เพชรแสงจันทร์ขยับเข้าหาใกล้ เพชรแสงจันทร์แม่กาจะตะคุบเลย มาเพชรฟูกิแข้งซ้าย ยกนี้ยกสาม มาแข้งขวาโต้ไว้บิวตี้แข้งซ้ายโต้ไว้เพชรแสงจันทร์ขยับเข้าหาใกล้ มา มา ต่างคนต่าง บอกบัดกระเพาะเข้าไป เอา จะยังไง เพชรแสงจันทร์ ยกที่สาม แม่ใจต้องมาหัวใจ สามยกผ่าน มายกที่สี่ เอาแล้วกลับใจจากสามยกตั้งรับบิวตี้ มาเดินใส่แล้ว เดินใส่แล้ว เอาออกอาการขากระเพกครับ หมุนบินแรกเลย เพชรแสงจันทร์ มา ไม่ไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะ มา เพชรแสงจันทร์นี่เจาะ หน้าขาอย่างเดียวเขาเรียกว่าเจาะที่ฐาน แต่บิวตี้ก็แข้งซ้ายโต้ไว้ มาแข้งขวามาโอ้โห เอา สู้พางถอยพลางล่ะเอาเพชรแสงจันทร์ ใครๆก็กลัวเพชรแสงจันทร์ตัวเล็กแต่แกร่งครับโอ้โห มามองที่เรื่องอีกทีหนึ่งบิวตี้ มา ไม่สู้บนเวทีจะไปสู้ที่ไหน อ้าวอ้าวปล้ำแล้วตีต้องไม่ออกอาวุธมา เบียดกันอยู่ อ้าวเพชรแสงจันทร์กระทุ้งเข่า บิวตี้เอายังไงติดเชือกกรรมการ ถือว่าโยธามาบอกแยกให้ชกกันใหม่ มา มา มาเพชรแสงจันทร์ สู้พลางถอยพลางอ่ะ วนไปขวาแล้วถีบซ้าย แม่ทำเอาพี่เพชรแสงจันทร์นี่หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลย มา เพชรแสงจันทร์นี่ไม่อยู่ บาดาลูกพักเลย โอ้โหหยามพี่เสียแล้วทางด้านบิวตี้แต่โดนแก้พับนอก บิวตี้ต่อยขวาเพชรแสงจันทร์เตะซ้าย มาเตะขวาจากมวยจบที่สี่โอ้โห คู่ต่อไปนะครับหลังจากคู่นี้ ทำทุนการศึกษาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพชรบึงกาฬทอตองบุญน้ำใส กับยิ้มสยามสิบแก้วตาไปกับที่ สี่พัน บาท ต่อจากนั้นก็จะเป็นคู่กับน้ำ บ้าน
ไว้เป็นการล่วงหน้าครับจะเป็นผู้หลังจากชกเสร็จนะครับท่านเจยันนันเกณฑ์ไปครับประธาน ของคณะกรรมการนะครับประธานพิธีเปิดวันนี้นะครับแจ้งทราบด้วยนะครับ
มาถึงยกสุดท้าย ว่ายังไง มา มา บิวตี้นี่ อาศัยฉาบฉวย แข้งขวา เพชรแสงจันทร์ ไม่มีหนีเพชรแสงจันทร์เดินโต้คืน เพชรแสงจันทร์เตะขวาล่ำใน ล่ำแล้วตี เพชรแสงจันทร์ เอากรรมการ แยก เล่นเอาพอแสบต้องบอกว่าเดินติดๆเลย ทำได้ทำเล ขยับเลย ทั้งพอแสบ ทั้งสมิงดำกับลุ้นเพชรแสงจันทร์ครับ นี่ วันลุมพินีเอาไปต่อยไทยไฟ ลงเชียร์ลงเชียร์ลงเชียร์รักษามารยาทมุมไว้ มา มา มาตีซ้ายไว้ มา มา ทางบิวตี้นี่วนไปทาง ตีเชี่ยวไปทางซ้ายเพชรแสงจันทร์ขยับเข้าหา ต่อยขวาอยู่เตะขวาที่ลำตัว ยกสุดท้ายครับมา เบียดกันเกมเบียดหัวใจ มา โต้คืนก็ไม่โต้ อย่างที่เหนียววุฒิเพชรแสงจันทร์ต่อยขวาครับโอ้โห เดี๋ยวตั้งแต่ยกแรกแกนยกสุดท้ายหมดยกครับหมดยกหมดยกโอ้โห เกมมันเร้าใจบีบหัวใจจริงๆสำหรับมวยคู่นี้ กรรมการ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านชยานันท์เกณฑ์เมฆครับประธานในพิธีครับจะเป็นผู้มอบ รางวัลให้กับนักมวยคนนี้หลังจากชกเสร็จกรรมการตัดสินเรียบร้อยครับเชิญข้างบนเลยนะครับ
ทางด้านฝ่ายบิวตี้แก่นนรสิงห์มวยไทย ครบยกชนะไปครับ